สวัสดีครับ คนรักพระทุกคนวันนี้มาไลฟ์นะครับ บ้านมุงพระเครื่อง สนใจติดต่อสอบถาม แอดไลน์เบอร์โทรได้นะครับ เรามาเริ่มองค์ที่หนึ่งกันเลยนะ พระกุเนื้อดิน สูงประมาณ4 นิ้วนะ กว้างประมาณ เดี๋ยวดูนะ กว้างประมาณ2 นิ้วครึ่งนะครับ สวยๆ ก็พระกุสุโขทัย เนื้อดำนะครับ พระแผง พระ เนื้อดินอุ้มบาทเลี่ยมวินเทจนะครับ สวยๆ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะ พระทักขดานเนื้อเคลือบนะครับ เคลือบ ข้างในเป็นเนื้ออะไรนี้ ไม่ทราบเหมือนกัน แต่มันน่าจะเป็นดินนะ เคลือบสังคโลก สมเด็จเลี่ยมพลาสติกเก่า ไม่ทราบวัดนะครับ มือใหม่นะ อาจจะวูบวาบวูบวาบหน่อย นี่ พระขุนแผน เนื้อผง พระสมเด็จ เป็นเนื้อผงนะครับ เนื้อหาจัดมาก องค์ที่8เป็น แหวนหลวงพ่อทบนะครับ ตัววงน่าจะเป็นอัลปาก้า เป็นแหวนล็อกเก็ตนะครับ พระศิวลี เนื้อดินนะ คิดว่าเป็นเนื้อดินนะ สูงประมาณ3 นิ้วนะครับ กว้างประมาณนิ้วกว่าๆ10เป็นปกเจ้าคุณนอเนื้อผงนะครับ ปกเจ้าคุณนอเนื้อผง มีชำรุดนะ มีชำรุดด้านล่าง น่าจะติดกาวไว้เป็นปกนะ ปก ผ้าปิดตา ไม่ทราบวัดนะครับ เป็นคล้ายๆเนื้อว่านหรือเนื้อใบลานสักอย่าง พระเนื้อดินเลี่ยมพลาสติกสองหน้านะครับ เนื้อหาเก่าน่าจะเป็นพระยุคเก่านะ แต่ไม่รู้ที่ไหน ปิดตาออกคุกลักนะครับหลังตะแกรงน่าจะเป็น เนื้อออกคุกลักคุกลักนะสวยๆ เป็นพระเนื้อดินนะน่าจะเรียกว่าพระร่วงทรงเกาะนะพิมพ์เล็ก แปลกดีไม่เคยเห็น เนื้อดิน15เป็นหวายลูกนิมิตนะครับเลี่ยนวินเทจเลย มีสายสิญจน์ด้วยนี่ เลี่ยมพลาสติกสองสีนะ เลี่ยมเลน พระพิฆเนศเป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นเนื้อโลหะ มีรอยอุดเป่งด้านหลังนะเก่า ทุกรายการนี้200หมดนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะ หนุมานจับเข่า เนื้อชินตะกั่วนะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่หน่อย สูงประมาณนิ้วกว่าๆเกือบ2 นิ้วได้ หมายเลขที่18นะ พระพิฆเนศกระไหลทอง เลี่ยมวินเทจนะครับเลี่ยมวินเทจ19ก็เป็น ตะกรุดทองแดงนะเลี่ยมพลาสติกเก่ามีอักขระ น่าจะเป็นจานในนะครับ สวยๆเลยนี่ เตรียมพร้อมใช้เลย20นะรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ก้นเป็นกวงอ่ะไม่รู้ที่ไหนแต่เป็นเนื้อโลหะเก่า หล่อโบราณนะหล่อผสมโบราณ สนใจติดต่อสอบถามขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ องค์ละ200 บาท บ้านมุงพระเครื่อง มาหัดไลฟ์นะครับส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะ แอดไลน์เบอร์โทรนี้เลย ขอบคุณครับ